คุบหายังวะ เอินกันมาเป็นตาฮักปานนี้ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับช่องต้นข้าว หมาด็อกแด็กนะครับ วันนี้นะครับก็ต้นข้าวอยู่กับคุณลุงนะครับ คุณลุงก็จะพาออกมาเดินเล่นแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ไปธุระที่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะ นี่ จะวิ่งไปไหน นี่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  วันนี้นะครับน้องต้นข้าวได้ไปที่ตลาดแล้วก็เจอแฟนคลับของน้องต้นข้าวด้วยนะครับ เราก็จะออกมาเดินเล่นสวนกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ เราก็กำลังสำรวจ อาณาจักรของตัวเองอยู่นะครับ ก็จะสำรวจอาณาจักรตัวเองนะครับ สร้างอาณาจักรตัวเองไว้ มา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  ถ้ามีรถจอดขวางอยู่เขาจะไม่วิ่งต่อนะครับเขาจะ อ้อมรถมาเพราะเขารู้ว่า ลุงไปด้วยไม่ได้ เดินหา ไปละไปละ ถ้าออกมาแบบนี้นะครับน้องก็จะ อยู่คนเดียวได้ปล่อยได้เพราะไม่มีใครมากวนนะคะ ห้ามวิ่งเลยนะลูก ลุงปล่อยเชือกแล้วนะ นี่นะคะ ค่ำแล้วหนูอยู่คนเดียวไม่มีใครมากวนนะครับ แต่ถ้าเจอเพื่อนไม่ได้นะครับเขาก็จะวิ่ง วิ่งแบบลืมตายเลย เฮ้ยได้ยินเสียงใครวะ เขาก็จะ สำรวจอาณาจักรของเจ้าของไปเรื่อยๆครับ สร้างอาณาจักรไว้ ยังเล่นอยู่ในสวนครับเขาก็จะ สำรวจของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆของเขาคนเดียวล่ะครับ ขันบ่มีหมู่มาเขาก็สิ ค่อยๆย่าง สำรวจ นะ เฮากับสิปล่อยเสียกบ่ได้ เฮากับปล่อยตอนนี้เฮาปล่อยเสียกได้เพราะว่า เขาบ่มีหมูครับเขาบ่มีหมูมา เฮาย่างน้ำก้นเขาจังซี่แหละ เขา มานี่ มานี่มานี่มานี่ มาบ่ครับโอ้ เอิ้นกันมาเป็นตาฮักปานนี้ เอิ้นกันมา ไปย่างเล่นลูกไป ย่างเล่นแล้วไป ไปย่างเล่น เดี๋ยวลุงนั่งถ่ายอยู่นี่ไป ไป ลุงเมียลุงเมีย เจ้าของบ่เมียไปย่างเล่นไป นะครับ ขันลุงบอลุกกะบออยากย่างไปใช่ครับ นางถ่าคือกัน โอ้ย แสดงว่าเมียคือกันเด้นี่ โอ้ย ไปแล่นมารอบใหญ่ๆครับ ไม่แห้ง นางซ้ำเมียกันจะเข้า เฮ้ย นางซ้ำเมียกันจะเข้า นี่ครับ นั่งอยู่น้ำกันครับ นี่บ่ไหวเอ้าสิไปใส่ บอกมา สิไปใส่ เฮ้ยไป ให้เขาย่างเล่นครับ มันค่ำแล้วอยู่สวนกะบ่มี บ่มีหมูมากับปล่อยเสียกได้ครับ ขันมีหมูมาจังปล่อยเสียกบ่ได้เพราะว่า เขาสีแลนไปหาหมู หาลังเทียหมูเขาสิย่าน นี่ มาส่วนลุงละ ลุงบ่ลุก ลุงบ่ลุกก็บ่ไป นอนดีกว่า โอ้ย ตาย ครับ มื้อนี้ต้นเขาเป็นไงครับ เป็นยังไงพ่อแฟนคลับมาแฟนคลับขอถ่ายรูป <laughs> แฟนคลับขอถ่ายรูปนะครับไปพ่อแฟนคลับอยู่ตลาดครับ นั่งด้วยกันบ่ไหว ลุงพาแลนคัก ลุงที่ต้นเขาพาลุงแลนกับบ่ฮูครับบ่ไหวละ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคุณลุงรปภ ลุกสำรวจ นี่ ครับสำบายแห้ง นี่นี่ หาสำรวจแล้วครับ นี่ หันลุงมาพาลุกกับบ่ลุกครับ เดี๋ยวลุงสิล่องถอยไปนั่งหมองเก่านะครับว่าเขาสินำมาบ่ เดี๋ยวห้องค่อยเอิ่นออกก็ได้ เข้าเข้าต้นเข้า ต้นเข้า มา คันเฮาว่าไปเขากะสิย่างวนกลับมาหาครับ <laughs> บ่มีหมู่ สงสัยสิย่านหลงทางย่านบ่ได้กลับบ้านครับ นี่ย่างมาหาเลย <laughs> ย่างมาวนอยู่แถวนี้แหละ บ่ไปไสหรอกครับบ่กล้าไป นั่น สิวนกลับมาบ่ <laughs> บ่กล้าไปไสไก่ครับเพราะว่าลุงยังนั่งอยู่หม่องเก่า นะครับ เขาก็สิวนอยู่ไกลๆ อากลับไปให้เขาอิสระจักน้อยนึงก็ได้ครับ คุบหายังวะ สงสัยสิพ่อกิลีดกิปม กำลังหาครับ นั่น กระโดดไปใส่ละ มันกระโดดไปได้แล้ว หามันนะ หามันดู หามันดูหามันดู โอ้ย ย่างน้ำกลนมายัง ย่างน้ำกลนมายัง เล่นคนเดียวเลย เล่นตัวเดียวก็ได้ไป ย่างเล่นแน่บ่ต้องมาเฟีย โอ้ย โอ้ยกระเพาออกมาแล้วก็ย่างเล่นตัวเดียวก็ได้ดอกเว้ย โอ้ย มาเลยอิสระเลยมาเลย อืม พอยังอีกพอยังอีก นั่นนั่น โอ้ย ไปครับมื่อนี้ลุงกะล่องปล่อยเสียกเบิ่ง เดี๋ยวสิพาเขาย่างกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเขาสิกลับบ่กลับครับ เข้า เข้ามาเร็ว เข้า เดี๋ยวรอจะเข้าครับเขากำลังสำรวจ เข้า มา ไปเมียบ้านเมียบ้านไปเร็ว เมียบ้านเร็ว เมียบ้านแน่เมียบ้านแน่มา มามา ได้ยินเสียง อยู่ฝั่งพุ่น ไปเข้าบ้านเขา อันนี้ไม่ได้มัดเสียกครับ หลังจากที่ไป แลนออมหมู่บ้านมาแล้ว สองรอบ เริ่มรู้สึกเมียหิวน้ำ นี่ครับ เริ่มสิจำทางเข้าบ้านได้แล้วครับ ถึงปุ๊บ เลี้ยว ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ ไปเข้าบ้าน ทางไหนโอ้จำได้พร้อมครับนี่ ไปละ นี่ถึงบ้านแล้ว โอ้เก่งง่าเก่งมากเก่งหลายเก่งหลายไป ไปกินน้ำเลยไป โอ้มาแต่สวนครับจำทางเมียบ้านได้ครับ <laughs> มาถึงก็กินน้ำพุก่อนเลย กินไปกินไป โอ้ สงสัยน้ำพุมันสิเย็น เรียบร้อย แน่ เอาละครับ เข้าบ้านครับ หัวเมียหมดแห้ง ไปหาหมองนอน หาหมองนอนหมดแห้งหลายเมียหลาย โอ้ เมียหลายเมียหลายหมดแห้งหลาย นอนกันเถอะ